พวกเราเกิดมาก็มีอายุน้อย มาโลกนี้ก็เพียงชั่วคราว มาด้วยบุญด้วยกรรม มาแล้วก็ไม่มีเสมอกัน บางคนก็ได้รูปสมบัติ เกิดมาสวยเกิดมาหล่อ บางคนเกิดมาก็มีทรัพย์สมบัติ ไว้รองรับก็มีความร่ำรวย บางคนเกิดมาก็ขาดขาดเกินเกิน ร่างกายบ้างสติปัญญาบ้าง เราจะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าสอน มีเหตุมีผล เป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ แล้วก็มีหลัก อ้างถึงบุญถึงกรรม ชีวิตมนุษย์มีความตายเป็นที่สุด เกิดมาเดี๋ยวก็ โตเป็นหนุ่มเป็นสาว เผลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่วัยแก่วัยชรา มีความสนุกสนานกันแค่ชั่วคราว ชื่นชมยินดีกันแค่ชั่วคราว ในที่สุด ฟันก็ต้องหัก หนังก็ต้องเหี่ยว มีความพอใจ อยู่ทีละเล็กละน้อยเท่านั้น เดี๋ยวก็ผ่านไป และเราก็ไปทวนนึกถึงความหลัง ที่เราเคยอยู่กับพ่อแม่ อยู่กับเพื่อน เคยผ่านโลกมาอย่างนั้นอย่างนี้ บางครั้งก็ แทบจะเอาชีวิตไม่รอด เมื่อคนมีอายุมาก ก็จะคิดทบทวน ถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เราไม่ควรที่จะต้องไปยึด กับสิ่งที่เราเกิดมา ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติสัตว์ของเลี้ยงต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมีความผูกพันกับเราเกาะเกี่ยวกับเรา ตามบุญตามกรรม แต่ในที่สุดก็พากันจากโลกนี้ไปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ต่างคนต่างไป ชีวิตนี้มีเท่านี้เอง อย่าได้ประมาท รีบให้ทานรักษาศีล สวดมนต์เจริญภาวนา จะได้ติดตามตัวเราไปชาติใหม่ภพใหม่ เราก็จะเป็นผู้ที่สมบูรณ์ดีกว่านี้ หรือได้ไปสวรรค์อยู่เป็นเวลานานเจริญพร